นี่คือ สาม แต้มแรกในปี สองพันยี่สิบเอ็ด สำหรับสโมสรลิเวอร์พูลในเกมลีก แน่นอนครับว่าหลายคนนั้นอาจจะมองว่าเป็นเพียงแค่ชัยชนะเพียงแค่นัดเดียว แต่สำหรับแฟนบอลลิเวอร์พูลแบบผม เกมที่เอาชนะสเปอร์มันเหมือนจะได้มากกว่า สาม แต้ม เพราะเราได้เห็นหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่เกิดขึ้น โดยเฉพาะเรื่องความมั่นใจครับ ทุกคนสามารถทำผลงานได้อย่างโดดเด่นเหมือนกับที่เคยทำมา ตัวรุกสามารถปลดล็อกฟอร์มฝืดที่ผ่านมาได้แล้ว อย่างไรก็ตามครับ การได้มาซึ่ง สาม แต้มนั้นก็ต้องแลกไปด้วยอาการบาดเจ็บของเจลมาติป ซึ่งเราก็ต้องเอาใจช่วยนักเตะกันต่อไป แต่สิ่งที่เราสามารถทำได้แล้วในตอนนี้ก็คือการฝ่าช่วงเวลาที่ยากลำบาก หลังจากไม่ชนะใครในเกมลีกมาร่วมๆห้าเกมครับ แล้วในคลิปนี้ครับทาง LiverpoolToday จะพาเพื่อนๆทุกคนไปย้อนดูกันว่าจุดเริ่มต้นที่ทำให้ทางหงแดงของพวกเรานั้นฟอร์มตก มันเริ่มต้นขึ้นเพราะอะไรและเกิดขึ้นในเกมนัดไหน ตาม LiverpoolToday ไปดูกันได้เลยครับ โดยต้องบอกนะครับว่าสิ่งที่กำลังจะกล่าวนั้นเป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งขององค์ประกอบหลายๆอย่างที่ทำให้ทางลิเวอร์พูลนั้นฟอร์มตก และก็เป็นเหตุผลที่แฟนบอลลิเวอร์พูลคนหนึ่งแบบผมนั้นมองนะครับ ซึ่งถ้าหากมีอะไรผิดพลาดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย โดยถ้าหากยังจำกันได้ย้อนกลับไปในเกมที่ลิเวอร์พูลเริ่มมีปัญหานั้น มันน่าจะมีจุดเริ่มต้นจากเกมที่เปิดแอนฟิลด์ต้อนรับการมาเยือนของเวสต์บรอมวิชอัลเบียน ในเกมนั้นต้องบอกเลยครับว่าช่วงแรกนั้นทางหงแดงเป็นฝ่ายที่บุกเข้าใส่ชนิดที่เรียกว่าไม่ให้ทางเวสต์บรอมวิชเนี่ยหายใจหายคอกันเลยทีเดียว พอเนื่องจากก่อนเกมการแข่งขันจะเริ่มต้นขึ้นครับ ทางด้านของบิ๊กแซมหรือแซมอาลาไดผู้จัดการทีมของเวสต์บรอมวิชเนี่ยเขาได้สัมภาษณ์ในเชิงที่ทำใจยอมรับแล้วว่าไม่น่าจะสู้ลิเวอร์พูลไหวในเกมนี้พอก่อนที่ทั้งคู่จะเจอกันครับลิเวอร์พูลเพิ่งบุกไปถล่มคริสตัลพาเลซถึงเซลเฮิร์สพาร์คศูนย์ประตูต่อเจ็ดส่วนเวสต์บรอมวิชครับก็เพิ่งเปิดบ้านแพ้ต่อทางแอสตันวิลล่าไปศูนย์ประตูต่อสามซึ่งมันหมายความว่าผลงานของทั้งคู่เกมก่อนหน้านั้นครับมันสวนทางกันอย่างชัดเจนและแน่นอนว่าสิ่งที่ทางเดอะแบ็กกี้เตรียมมารับมือกับลิเวอร์พูลนั้นมันก็คือเกมรับชนิดที่เรียกว่า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มครับเพื่อนๆแล้วแผนที่พวกเขาใช้ก่อนเกมนั่นก็คือ ห้า สี่ หนึ่ง แต่อย่างไรก็ตามพอลงสนามไปจริงๆเนี่ยจากแผนที่เห็นครับบอกได้เลยว่ามันเหมือนจะเป็นระบบ หก สี่ ศูนย์ เนื่องจากภาพที่เห็นในจอกองหน้าตัวเป้าของพวกเขาอย่างคารันแกนยืนอยู่หลังเส้นครึ่งสนามลงไปและอยู่ห่างจากตำแหน่งมิดฟิลด์เนี่ยเพียงแค่นิดเดียวเท่านั้นเองแหละครับหรือผู้นี้เข้าใจง่ายๆกองหน้าตัวเป้าของเวสต์บรอมวิชในเกมนั้นยังต้องมาเล่นเกมรับอย่างไรก็ตามเป็นอะไรที่เข้าใจได้ครับว่าการมาเยือนแอนฟิลด์และได้หนึ่งแต้มออกไปถือเป็นอะไรที่น่าพอใจโดยว่ากันว่ากลยุทธ์ของบิ๊กแซมที่วางมาให้กับทางเวสต์บรอมในเกมนี้นั่นก็คือพวกเขาจะปล่อยให้ทางลิเวอร์พูลเนี่ยครองบอลไปเรื่อยๆโดยที่นักเตะของพวกเขาครับจะยันเอาไว้เพื่อที่จะเป็นการให้เสียประตูน้อยที่สุดในช่วงครึ่งแรกแล้วมันก็ดันจะใช้ได้ผลครับพอใน สี่สิบห้า นาทีแรกลิเวอร์พูลนั้นได้ประตูขึ้นนำเพียงแค่ลูกเดียวจากซาดิโอมาเน่ในนาทีที่ สิบสอง แล้วถึงแม้ว่าต่อมาลิเวอร์พูลนั้นจะพยายามสร้างโอกาสเข้าทำมากแค่ไหนแต่พอเจอเกมรับแบบนี้ต้องยอมรับครับว่าเจาะประตูยากพอสมควรแล้วเมื่อ สี่สิบห้า นาทีนั้นจบลงกลับมาในช่วงครึ่งหลังแข้งของเวสต์บรอมที่ไม่ได้ไล่ pressing หรือไล่บี้ในช่วงครึ่งแรกพวกเขาจึงมีแรงที่จะเล่นเกมสวนกลับแบบเต็มสูบได้แล้วก็อย่างที่ทราบครับว่าหนึ่งประตูที่เกิดขึ้นในเกมนั้นไม่สามารถการันตีผลชนะได้หากว่าเสียงนกหวีด เก้าสิบ นาทีนั้นยังไม่ดังขึ้น และจุดเปลี่ยนอีกอย่างนั้นก็คือทางด้านของโจเอลมาติปได้รับอาการบาดเจ็บ แล้วทางหงแดงครับตัดสินใจส่งดาวรุ่งอย่างลิสวิลเลียมลงมาแทน แล้วเมื่อทางบิ๊กแซมได้เห็นจุดอ่อนตรงนั้นครับเขาจึงให้ลูกทีมเนี่ยพยายามวางบอลยาวไปข้างหน้า เพื่อที่จะให้คารันแกนวิ่งไปวัดกับลิสวิลเลียม และว่ากันว่าสิ่งที่ทีมเล็กๆนั้นต้องการมาตลอดทั้งเกมนั่นก็คือลูก set piece ซึ่งพอพวกเขาได้มันก็ใช้โอกาสเพียงไม่กี่ครั้งในการ cross เข้าไป แล้วก็เป็นเซนเตอร์ฮาฟชาวไนจีเรียอย่างแซมมี่อาจายีที่โหม่งเข้าไปในนาทีที่ แปดสิบสอง ตอนนั้นเชื่อได้เลยครับว่าความรู้สึกของแฟนลิเวอร์พูลหลายต่อหลายคนเนี่ยเซ็งไปตามๆกัน ไม่เว้นแม้กระทั่งนักเตะครับที่ดูจะงงกับสิ่งที่เกิดขึ้น แล้วแทบจะไม่มีใครเชื่อด้วยซ้ำว่าเกมนั้นจะจบลงด้วยการได้แต้มเดียว และหลังจากนั้นครับก็อย่างที่ทุกคนนั้นรู้กันดี มันคือช่วงเวลาที่ยากลำบากสำหรับสโมสร พอมีทั้งเสมอกับนิวคาสเซิลแพ้เซาท์แฮมป์ตันเสมอแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด แล้วที่สาหัสที่สุดนั้นก็คือเกมเปิดบ้านแพ้ต่อทางเบิร์นลี่ศูนย์ประตูต่อหนึ่งรวมทั้งยังตกรอบในรายการ เอฟ เอ คัพด้วยการแพ้แมนยูอีกณตอนนั้นต้องบอกเลยว่าทุกอย่างนั้นมันดูมืดมนมากๆ จนกระทั่งเกมที่ออกมาเยือนท็อตแนมฮอตสเปอร์สเตเดียมที่ลอนดอนเหนือครับ เยเกนคล็อปดูเหมือนจะเน้นกับเกมนี้มากเป็นพิเศษ พอในช่วงเช้าก่อนที่เกมการแข่งขันนั้นจะเริ่มต้นขึ้นครับ ทางด้านของ เจ เค เขาได้พาลูกทีมเนี่ยไปฝึกซ้อมและเตรียมตัวที่สนามบิบเบนโรดรังเหย้าของเรตันโอเลียนที่อยู่ห่างจากสนามของสเปอร์ไปไม่ไกล ซึ่งคล็อปครับดูเหมือนจะเน้นและให้ความสำคัญกับเกมแมตช์นี้เป็นพิเศษ ในที่สุดความพยายามนั้นก็เป็นผลสำเร็จลิเวอร์พูลกลับมาชนะอีกครั้งหลังจากที่ไม่ชนะใครมาร่วมๆห้าเกม นี่คือ สาม แต้มแรกในปี สองพันยี่สิบเอ็ด แต่สิ่งที่ทางหงแดงได้กลับมาในเกมนี้มากกว่า สาม แต้มนั่นก็คือความมั่นใจ และนี่ครับทุกคนก็คือทั้งหมดของจุดเริ่มต้นจนถึงชัยชนะที่มีค่ามากกว่า สาม แต้มสำหรับวันนี้ครับ LiverpoolToday ต้องลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ LiverpoolToday กันด้วยนะครับ สวัสดีครับ